โคตรเท่จระเข้ฟาดหาง
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้ผมนายเขมรัฐ วัฒนกามิน จะมา นำเสนอการสอนเรื่อง input position หรือ scanf นะครับ การประกาศคำสั่ง ในคำสั่งที่เราจะมาต่อในหัวข้อของการประกาศคำสั่ง overview คำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์นะครับ Objective อธิบายการใช้คำสั่งรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ได้ครับ คำสั่งในการรับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือ scanf นะครับ ในเราจะมาเรียนในวันนี้ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ อยู่ใน library stdio h หรือต้องต้องมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม include แล้วก็ stdio h เสมอนะครับ รูปแบบก็คือเป็นในการใช้งานก็คือพิมพ์ scanf แล้วก็รหัสรูปแบบ แล้วก็มีตัวแปรที่ใช้เก็บค่าครับ เช่น scanf เปอร์เซ็นต์ d and number เป็นการรับค่าตัวเลขจำนวนเต็ม แล้วเก็บมาไว้ในตัวแปรชื่อ number นะครับ เหมือนที่พูดมาในคลิปที่แล้ว มาดูกันนะครับ ต่อไปนะครับ รหัสของคำสั่ง scanf นะครับ จะเป็น สี่ รูปแบบรหัสนะครับเปอร์เซ็นต์ c รับตัวอักษรอักขระหนึ่งตัว เปอร์เซ็นต์ d รับค่าเลขจำนวนเต็ม เปอร์เซ็นต์ f รับค่าเลขทศนิยม เปอร์เซ็นต์ s รับชุดข้อความนะครับคำสั่งในการรับข้อมูลสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเรามาดูนะครับคำสั่ง include stdio stdio h แล้วก็ include con io void main clear clear screen int num นะครับอ่าอันนี้คือการประกาศตัวแปรชื่อ num นะครับอ่าแล้วก็มาบรรทัดต่อมาครับ printf backslash n enter number แล้วก็ scanf เปอร์เซ็นต์ d and num นะครับอ่าประกาศ แล้วก็ getch นะครับ เรามาดูในโปรแกรมกันเลยนะครับ เรามาดูครับในตัวโปรแกรมที่ผมได้เขียนไว้นะครับ อ่า นี่ครับ เราก็ เราก็พิมพ์ include stdio h แล้วก็ include con dot io อ่าแล้วตามด้วย void main แล้วก็คำสั่ง clear screen นะครับ อ่า เหมือนตัวอย่างครับ ตัวอย่างในสไลด์เมื่อกี้นะครับ เราใช้ตัวประกาศคำสั่ง int แล้วชื่อในชื่อ num หนึ่ง แล้วก็ int num สองอ่า ในตัวนี้นะครับ ในโปรแกรมใน lab นี้ผมจะทำเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ อ่ะ เรามาดูว่าจะใช้ใช้คำสั่งอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ประกาศไปครับ int คือเลขจำนวนเต็มนะครับ วันนี้เราจะทำเลขจำนวนเต็ม อ่า ประกาศชื่อห้องห้อง num int ห้อง num หนึ่งกับ num สองอ่า แล้วก็ printf เครื่องหมายฟันหนู percent d enter number number หนึ่ง แล้วก็เท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมแล้วก็ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็คำสั่ง scanf ครับ scanf เราใช้ int เหมือนอเราเจอในสไลด์ใช่ไหมครับอ่า int จะใช้กับ percent d จะเป็นเลขจำนวนเต็ม อันนี้คือห้องห้องของ num หนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งห้องของ num หนึ่งจะเป็น percent d and num หนึ่งอ่ะตัวที่สองครับ printf backslash n enter number number หนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ขอแก้นะครับ มันจะเป็น number สอง อ่ะไปเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง ห้อง หนึ่ง กับห้อง สอง ประมาณนี้ครับ enter number num สองอ่ะวงเล็บปิด แล้วก็ scanf percent d num สองอ่ะมาดูตัวที่เราจะนี่ครับ เราจะแสดงผลการบวกลบคูณหาร เราใช้ printf เพื่อแสดงผล แล้วก็เครื่องหมายฟันหนู backslash n percent d บวก percent d เท่ากับ percent d ก็หมายความว่าจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มเท่ากับจำนวนเต็มนะครับ อ่ะ num หนึ่งห้อง num หนึ่งกับ num สองอ่ะแล้วก็ num หนึ่งบวก num สองอ่ะมาดูบรรทัดต่อไปก็ printf ก็เหมือนกันกับข้างบนครับ เปลี่ยนแค่เครื่องหมายครับ บวกลบ อันนี้แถวนี้จะเป็น num หนึ่งลบ num สองแล้วก็ printf บรรทัดต่อมา percent d คูณ percent d เท่ากับ percent d ก็คือเลขจำนวนเต็ม num หนึ่งคูณ num สอง printf ตัวที่ สี่ นะครับ อ่าจะเป็นการหาร num หนึ่งหาร num ที่สองอ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ก็คือตรวจสอบว่าโค้ดถูกหรือไม่ก็ alternate เอฟ เก้า นะครับ แล้วก็ success แปลว่าถูกต้องนะครับ ถ้าขึ้น error เดี๋ยวได้แก้โค้ดใหม่ครับ ก็พิมพ์ให้ถูก แล้วก็ enter ไปแล้วก็ control เอฟ เก้า ครับ อ่าเรามาดูครับ อันนี้จะเป็น ส่วนการ บวกลบคูณหารนะครับ จะเป็นจำนวนเต็มนะครับ จะเป็นจำนวนเต็ม อ่า ตัวตัวแรกผมจะใส่ที่ แปดสิบเก้า อ่า enter ตัวนำที่สองนะครับ เราจะให้เป็น ตัว ห้าสิบ อ่า มาดูกันนะครับ มาดูผลลัพธ์ที่ จะแสดงค่าขึ้นนะครับ อ่า มาดูครับ แปด แปดสิบเก้า บวก ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อันนี้บวก ลบ แปดสิบเก้า ลบ ห้าสิบ เท่ากับ สามสิบเก้า แปดสิบเก้า คูณ ห้าสิบ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ แปดสิบเก้า หาร ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ จะเป็น ผลลัพธ์ ที่เราทำในแลบนี้นะครับ ในส่วนของข้อสงสัยในเรื่อง ต่อๆไปเราจะดูกันในคลิปถัดไปนะครับ ส่วนวันนี้ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ